ฮ้อนแฮงค่ะพี่น้องค่ะเนาะ เอามากินเชอรี่นำกันพี่น้องค่ะ ไอศกรีมกันพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อ กินผลไม้ตามฤดูกาลพี่น้อง เดือนนี้ของเดือนของเชอรี่เขาค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้อากาศร้อนค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายกิตสิมาซื้อไอศกรีมเด้อค่ะเด้อ ก็มาซื้อเครื่องดื่มเนาะค่ะเนาะ ซื้อผลไม้นำค่ะพี่น้องค่ะ ได้กล้วยพี่น้องค่ะเนาะ แล้วก็เครื่องดื่ม เครื่องดื่มพี่น้องค่ะ สี่กระป๋องเด้อพี่น้องค่ะเนาะ เครื่องดื่มคล้ายๆแฟนต้าเนี่ยพี่น้องค่ะเนาะ นี่ค่ะ สี่กระป๋องค่ะ แล้วก็ผลไม้พี่น้องค่ะ เชอรี่พร้อมเด้อค่ะเด้อ เชอรี่ประมาณ 2 กิโลค่ะพี่น้องค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องค่ะ จะไปเอาไอศกรีมนำเด้อค่ะเด้อ มาร้านค้าค่ะ ฮ้อนมากเลยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนเนาะพี่น้องค่ะ แตงโมก็เบิดร้านแล้วค่ะ บักแตงโมเบิดแล้วพี่น้องค่ะ ยังแต่เมลอนพี่น้องค่ะเนาะ สามหน่วยพี่น้องค่ะ มื้อนี้อากาศร้อน เห็นบ่นี่ บักแตงโมเบิดแล้วค่ะพี่น้อง มื้อหลังจั่งเอาค่ะ มีเมลอนเท่าใดนี่ เบิดแล้วค่ะ ไปเอาไอศกรีมเนาะพี่น้องค่ะ เอาไอศกรีม นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เทศกาลอาหาร เทศกาลอาหารทะเลออกมาขายแล้วค่ะ นี่ กุ้งอ่ะพี่น้องค่ะ สกัมปี้เนาะค่ะเนาะ ซื้อไปสองแพ็คพี่น้องค่ะ เอาไปสองแพ็คเด้อค่ะเด้อ ที่เขาปอกเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ นี่ เอาไปสองแพ็คพี่น้องค่ะ สกัมปี้พี่น้องเนาะ นี่ เทศกาลหน้าร้อนแล้วพี่น้องค่ะ ตอนนี้เขากินไอศกรีมกันเนาะพี่น้อง ไก่นี่ก็ขอเว้นก่อนเด้อพี่น้องค่ะเนาะ ถ้ามีปีกก็สิเอาค่ะ ปีกไก่ไม่มี มีแต่ขาอ่องไก่พี่น้องค่ะ ถ้าปีกก็ได้เนาะ ช่วงนี้เขาจะกินบาร์บีคิวพี่น้องค่ะเนาะ ช่วงเทศกาลพี่น้องค่ะ บาร์บีคิวฮอทดอกกันน่ะ พี่น้องค่ะ ข้อยละเมื่อยเด้นี่พี่น้องค่ะ บ่แม่นเมื่อยอีหยังเด้ เมื่อยฮ้อนค่ะพี่น้องค่ะ มันแดดฮ้อนแล้วมันเลยเมื่อยเนาะ นี่เทศกาลกินฮอทดอกกันค่ะ ไปย่างนะ ง่ายๆพี่น้องค่ะเนาะ อ่ะ อันนี้รสเผ็ดพี่น้องค่ะ รสสไปซี่นี่เผ็ดเนาะ นี่ นี่พี่น้องค่ะ มันจะเป็นสามแพ็คจังซี่ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ นี่ เอาไปสองอันพี่น้องค่ะ เอาไปสองอันเด้อค่ะเด้อ เนาะ อันนี้ของสิเอาอ่ะพี่น้องค่ะนี่ ถ้าปีกไก่ก็สิเอาเด้อค่ะเด้อนี่ เป็นปีกไก่ค่ะพี่น้องค่ะ ไปทอดเนาะ เพราะบ่อยากกินน่องค่ะพี่น้องค่ะ ปีกเนาะ นี่ประมาณนี้แหละค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องค่ะ หมูบ่เอาเด้อค่ะเด้อ เออเนี่ยค่ะเอ้ยแต่ว่าหมูก็งามมื้อนี้พี่น้องค่ะเอาหมูไปแพ็คหนึ่งเนาะ ได้มาแล้วพี่น้องค่ะ ที่จริงหมูก็มีอยู่บ้านอยู่ค่ะเนาะ มันงามอ่ะพี่น้องค่ะเอาไปแพ็คหนึ่งค่ะ ของสวยๆเห็นแล้วผ่านตาบ่ได้เนาะพี่น้องค่ะเอออ่ะ นี่แหละค่ะเนาะอันนี้นักเก็ตไก่พี่น้องค่ะเนาะนี่ <coughs> แต่ว่ามื้อนี้ตั้งใจมาซื้อไอศครีมเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือเขาอัน หมักไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะอันนี้หมูสามชั้นเนาะนี่ ที่เขาจะกินย่างกันเนี่ยพี่น้องค่ะเนาะอันนี้สำหรับย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะเนาะหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งนี้หมักแต่ว่าเขาเอาไปหมักเอาเองค่ะ <coughs> คอยเสียไปหมักเอาเองเด้อค่ะเด้อ อันนี้ spare rib พี่น้องค่ะหมักเรียบร้อยแล้ว อันที่คอยซื้อนะขอยไปหมักเอาเองค่ะพี่น้องค่ะรสชาติของตัวเองเนาะ มาพี่น้องค่ะไปเบิ่งไอศครีมน้องกันค่ะเปรี้ยวนมก่อนเด้อค่ะเด้อ อันนี้เขาจะกินอันนี้กุ้งอ่ะพี่น้องค่ะอันนี้กุ้งแช่แข็งเนาะแต่ว่าข่อยเอากุ้งสดไปแล้วค่ะ อันนี้แผนกขนมปังอ่ะพี่น้องค่ะ และก็ขนม โดนัทอ่ะพี่น้องเนาะ ขนมก็เบิดแล้วพี่น้องค่ะเหลือน้อยเดียวเอง เออผ่านไปค่ะ เอานมก่อนค่ะนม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  เครื่องดื่มค่ะมื้อนี้จะมาเอาไอศครีมเด้อค่ะเด้อ เอานมก่อนค่ะ อันเล็กก็พอค่ะ <coughs> เล็กเลื่อนใหญ่ดีเหรอคะ อันนี้ถึงวันที่25อันนี้ถึงวันที่1เอาถึงวันที่1ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ วันที่1เดือน7กระปุกเล็กก็ได้ค่ะ อ่ะกระปุกเล็กก็พอค่ะ อ่ะ ไปเอาไอศครีมกันค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้แผนกเครื่องดื่มค่ะอันนี้ค่ะแผนกไข่เนาะไปหาแผนกเครื่องไอศครีมกันค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามื้อนี้ตั้งใจมาซื้อไอศครีมเด้อค่ะเด้อ เห็นอย่างอื่นก็เลยเอาไปนำซื่อๆค่ะ เดี๋ยวไปตู้ไอศครีมเนาะค่ะเนาะ อากาศร้อนวันนี้ค่ะ หน้าก็แดงเบิดแล้วพี่น้องค่ะนี่ตู้ไอศครีมพี่น้องค่ะ ก็ใส่หิวเอาเด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็หิวเอาเห็นบ่นี่ ก็ได้รถเข็นค่ะ ไอศครีมมีหลายชนิดค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะเนาะเอาทุกชนิดพี่น้องค่ะ เอานี่น้ำพี่น้องค่ะเนาะนี่สตรอเบอรี่พี่น้องค่ะเนาะ แล้วก็เอา อันนี้เรือพี่น้องค่ะโบ๊ทนี่พี่น้องค่ะเห็นบ่นี่ อ่ะเอาทุกอย่างล่ะพี่น้องค่ะเนาะ นี่ค่ะ เอาสุอย่างเลยค่ะ นี่เนาะ อันนี้ถั่วพี่น้องค่ะอันนี้ฮัต อันนี้ยังอ่ะพี่น้องค่ะ พิสตาพี่น้องค่ะเนาะนัดถั่วที่สีคล้ายๆถั่วปากอ่านนะพี่น้องค่ะที่บ่ใช่นะเนาะ นี่เอาไป4อันเด้อพี่น้องค่ะ นี่ค่ะเนาะ อ่ะ นี่แหละค่ะ เนี่ยไปเบิ่งนำกันพี่น้องค่ะ มันมีหลายไอศครีมเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง เทศกาลหน้าร้อนกันแล้วเนาะเราต้องกินไอศครีมพี่น้องค่ะ อันนี้มะม่วงไอศครีมที่ชอบมากมะม่วงพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องค่ะตามหาไอศครีมมะม่วง เจอแล้วค่ะ อันนี้รวมมิตรพี่น้องค่ะมะม่วงกับสตรอเบอรี่ เอานี่ดีกว่าเนาะพี่น้องค่ะนี่นะ เอาสองอันก็ได้พี่น้องค่ะ เพราะชอบบักม่วงเลยนะเนาะนี่ ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวพาให้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องขาเนาะนี่ อันนี้ก็ อิหยังกับพี่น้องขา อันนี้ก็ดีกับอันนี้ก็แซ่บค่ะพี่น้องขาเอานี่นำเนาะนี่พี่น้อง นี่ สามอย่างเลยค่ะสามอย่างเลย นี่ค่ะ เอาพาให้เบิ่งกับพี่น้องขาเนาะ พาดูค่ะดู โอ้ยล้นกระตาแล้วเด้อพี่น้องขามื้อนี้บ่ได้ใส่รถเข็นเนาะ ล้นกระตาแล้วค่ะ เออนึกว่าจะมาเอาแต่ไอศครีมไงพี่น้องค่ะก็เห็นผลไม้นำก็แล้วผลไม้นำเลยเนาะ นี่ค่ะ เลาะๆเบิ่งก่อนค่ะ เห็นบ่ค่ะ ไอศครีมเยอะมากเลยเด้อพี่น้องค่ะเทศกาลกินไอศครีมกันนะพี่น้องค่ะเนาะหน้าร้อนค่ะหน้าร้อน นี่เห็นบ่นี่ค่ะโอ้ยมันจะน่ากินมากๆเลยเด้อค่ะเด้อ เอาพอแล้วพี่น้องค่ะปะเนี่ยจะเอาไปจ่ายเนาะค่ะเนาะ ไปจ่ายนำกันค่ะพี่น้องค่ะ
ลูกหวานๆจ้ามากินเชอรี่นำกันเด้อค่ะเด้อผลไม้ในฤดูกาลเนาะค่ะเนาะฤดูกาลนี่ฤดูกินเชอรี่ค่ะพี่น้องค่ะเชอรี่ลูกโตๆหวานๆเด้อพี่น้องค่ะเห็นบ่นี่ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะเพียวร้านค้ามาได้2 กิโลเด้อค่ะเด้อ อ่ะค่ะพี่น้องค่ะมากินนำกันค่ะ ผลไม้ในฤดูกาลเนาะพี่น้องค่ะฤดูนี่ฤดูกินเชอรี่กันจ้ะ มากินนำกันค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิดอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมากินผลไม้นำกันนะพี่น้องค่ะมื้อนี้ยายกิดไปร้านค้ามาเนาะค่ะเนาะไปหาซื้อไอศครีมพี่น้องค่ะมันฮ้อนหลายนะมากินไอศครีมเนาะมานี่ไปพ้อผลไม้ตามฤดูกาลพี่น้องค่ะเนาะได้เชอรี่มาประมาณ2 กิโลค่ะพี่น้องค่ะ ล้างเรียบร้อยเลยเด้อค่ะเด้อ นี่มากินนำกันพี่น้องค่ะฤดูนี่ฤดูกินผลไม้ตามฤดูกาลของต่างประเทศเนาะค่ะเนาะช่วงเดือนหน้าพี่น้องค่ะแล้วก็หมากสตรอเบอรี่กำลังสิออกมาเด้อค่ะเด้อกำลังสิสุกนะคะเนาะ อันนี้กินเชอรี่ไปก่อนพี่น้องค่ะเนาะผลไม้ตามฤดูกาลพี่น้องค่ะสำหรับแตงโมเนาะพี่น้องค่ะอันของนำเข้าจากต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ อันนี้ผลไม้ในประเทศเด้อพี่น้องค่ะเนาะนี่ เชอรี่พี่น้องค่ะลูกโตๆค่ะเอามาซิมนำกันเด้อค่ะเด้อ หวานจะหวาน กินผลไม้ตามฤดูกาลพี่น้องค่ะ ช่วงนี้เชอรี่ออกเยอะมากเลยเด้อค่ะเด้อ เดือนหน้าพี่น้องค่ะเดือน กรกฎาคมสตรอเบอรี่ออกเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้กินเชอรี่ไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนแตงโมเป็นผลไม้นำเข้าเด้อค่ะเด้อ อันนี้ของประเทศนอกเลยพี่น้องค่ะของประเทศนอร์เวย์ค่ะ มากินนำกันนะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ออกทะเลแล้วค่ะเนาะ เขาจะไปทะเลกันเขาจะไปกินย่างบาร์บีคิวกันพี่น้อง แล้วก็กินไอศครีมกันพี่น้องเนาะส่วนมากตอนนี้นะพี่น้องคะส่วนมากเขาจะไม่กับข้าวเด้อค่ะเด้อ เขาจะซื้อของปิ้งย่างมากินกันนะคะ เพราะหน้าร้อนเนาะเขาจะไม่ทำกับข้าวในบ้านพี่น้องค่ะมันร้อนค่ะ เขาจะไปทำปิ้งย่างข้างนอกกินกันเด้อค่ะเด้อ นี่ข่อยคือกันพี่น้องขาเทศกาลหน้าซัมเมอร์ข่อยบ่ใกล้กับข้าวอยู่ในบ้านเด้อค่ะเด้อมันร้อนแห้งค่ะพี่น้องขาเนาะ เอามากินเชอรี่นำกันพี่น้องขา ไอศกรีมพี่น้องค่ะ หลังจากไปซื้อมาแล้วพี่น้องคะได้มาหลายอย่างอยู่ ไอศกรีมกันพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อ ครับ อือหือ อืม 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 กินผลไม้ตามฤดูกาลพี่น้อง เดือนนี้ของเดือนของเชอรี่เขาค่ะพี่น้องค่ะ เดือนหน้าสตรอเบอรี่ เดือนต่อไปอยู่ของบิงบาพี่น้องค่ะเนาะ ราสเบอรี่นะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้กินช่วงเชอรี่ไปก่อนค่ะ แซ่บครับแซ่บเนี่ยพี่น้อง ส่วนแตงโมเป็นของนำเข้าเด้อค่ะเด้อของนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ อร่อยมาก รสเชอรี่เด้อค่ะเด้อนี่รสเชอรี่ค่ะ วันนี้จะตั้งใจไปซื้อไอศกรีมพี่น้องค่ะไปเจอผลไม้ เอามาเลยค่ะ สุดยอดสุดยอดครับ อันนี้รสสตรออันนี้รส ช็อกโกแลตพี่น้องคะ อันนี้กับเขากันคือกันค่ะเนาะ ละลาย ละลายกำลังอร่อยเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราสองหน่วยเลยพี่น้อง เชอรี่นะพี่น้องคะเอาไปเฮ็ดค็อกเทลเด้อพี่น้องคะเนาะเครื่องดื่มค็อกเทลนะพี่น้องคะกับแซ่บเด้อพี่น้องคะเนาะนี่ แซ่บคือกันค่ะ อร่อยมากพี่น้อง แซ่บพี่น้องค่ะเชอรี่เนาะค่ะเนาะ ลูกโตๆน้องกันนะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตปิดคลิปด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ มากินน้ำกันค่ะ